และนี่คือคริส เขาเป็นเด็กดีมากเลย วันนี้เป็นวันพิเศษของเขาเลยล่ะ ใช่แล้ว สุดท้ายวันนี้ก็มาถึงสักที วันนี้วันเกิดผม ว้าว สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะลูกรัก แม่ทำเค้กสุดโปรดของหนูมาให้ด้วยล่ะ ขอพรแล้วก็เป่าเทียนได้เลยนะ ผมอยากได้ ตอนนี้ถึงเวลามาแกะของขวัญกันแล้ว ผมไม่ได้อยากได้ของขวัญพวกนั้นหรอกนะครับ นี่นายเป็นใครกันเนี่ย นายทำอะไรกับลูกชายของฉันน่ะ วันนี้ผมอยากได้อย่างอื่นมากกว่า ผมว่าผมเก็บกล่องใบนั้นไว้แถวนี้นะ ไม่เห็นจะมีเลยอ่ะ ตรงนี้ก็ไม่มี โอ้ยตายแล้ว ฟิล ผมไม่เป็นไรครับ ยังไงเจ้าหมีตัวนี้ก็สู้ผมไม่ได้หรอก เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ผมไม่เห็นจะเข้าใจเลยอะเกิดอะไรขึ้นกับคริสนะ ผมเจอแล้วเลยครับ หนูช่วยบอกพวกเราหน่อยได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ผมอยากให้ทุกคนทำ challenge นี้ในวันเกิดของผมครับ ตอบตกลงเสมองั้นเหรอ ไม่ได้ลูกนะ แต่ที่รักคะ แค่วันเดียวเองนะ โอเคก็ได้ แค่วันเดียวเท่านั้นนะ งั้นวันนี้ผมขอไม่ไปโรงเรียนนะครับ ลูกหมายถึงอะไรกันเนี่ย เออ วันนี้มันวันเสาร์นี่นะ เอ้ยงั้นก็ได้ ผมอยากได้น้องหมาด้วยครับ ไม่ได้หรอก พวกเราเคยคุยกันแล้วนะ งั้นขอกุญแจรถก็ได้ครับ หนูว่ายังไงนะ เรื่องน้องหมาน่ะ ว่าแต่หนูอยากกินมัชเมลโล่หน่อยไหม ผมไม่อยากกินหรอกนะครับ ผมอยากไปขับรถมากกว่า คุณพ่อห้ามปฏิเสธผมนะครับจำไม่ได้เหรอ ท่าทางความปรารถนาของคริสจะทำให้คุณฮันเตอร์เขาหมดหวังแล้วล่ะ และเขาก็คงจะไม่มีทางเลือกหรอกนะ โอเค ยังไงสัญญาก็ต้องเป็นสัญญาอยู่แล้วแล้วเนาะ ใช่แล้วครับ ใช่ใช่ฉันไม่น่าตอบตกลง challenge นี้เลยอะรถของฉัน คริส พ่อว่าพ่อมีธุระแล้วล่ะ ไปกันเลยดีกว่า ชัดเลย ว้าว เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ หนูจะเดินโดยไม่ผูกเชือกรองเท้าแบบนี้ไม่ได้นะ ยังกับอยู่บนสวรรค์เลยอะ ที่นี่มีทุกอย่างเหมือนในฝันฉันเลย ที่นี่ไม่มีอะไรน่าสนใจหรอกลูก หนูใส่แว่นตา วี อาร์ นี้เข้าไปเลยดีกว่า อู้มียูนิคอร์นสีฟ้าด้วยเหรอเนี่ย เอาลูกของคุณออกไปเลยนะคะ ไม่เอาครับ ผมอยากอยู่กับโลกความเป็นจริงมากกว่า ผมอยากกินขนม เด็กๆคนไหนเขาจะไม่อยากไปร้านขายขนมแบบนี้บ้างล่ะ เขาจะต้องเหมาหมดแน่เลย แล้วนี่ไม่ใช่แค่จินตนาการนะ นี่แหละโอกาสของคริสเลย เดี๋ยวผมจะเอาอันนี้แน่นอน แล้วก็อันนี้ด้วย จะเอาไปให้หมดเลยล่ะ ฉันไม่อยากจะดูเงินในกระเป๋าของฉันเลยอะตอนนี้มันเป็นของผมแล้ว โอ้มีความสุขจนจะเป็นลมแล้วเนี่ย ลูกรัก สงสัยตอนนี้พวกเราต้องพาเขากลับบ้านก่อนแล้วล่ะ นี่ใบเสร็จของคุณนะคะ เท่าไหร่กันนะ จะจ่ายเป็นเงินสดหรือว่าบัตรเครดิตดีคะ เขานี่เหมือนกับลูกของเขามากเลย ทำไมเขาเซนซิทีฟขนาดนี้นะ หวัดดีจ้ะทุกคน ที่รัก คุณทำความสะอาดบ้านอีกแล้วเหรอครับ ผมหาวิธีแก้เรื่องนี้มาให้แล้วล่ะ ตอนนี้เดี๋ยววาเนสซ่าจะมาช่วยทำความสะอาดที่นี่เองนะ ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณฮันเตอร์ ตอนนี้เธอก็เริ่มทำความสะอาดห้องนั่งเล่นได้เลยนะ ว้าว เธอน่ารักมากเลยอะ หวัดดีครับ ผมชื่อคริสนะครับหวัดดีจ้ะคริส เรามาเล่นด้วยกันดีกว่าครับ ฉันก็อยากเล่นอยู่หรอกนะ แต่ว่าต้องทำงานก่อนนะ เดี๋ยวผมจัดการเรื่องนั้นให้เอง จริงเหรอ งั้นก็ได้ ดูเหมือนว่าคริสจะแอบชอบสาวคนนี้แล้วล่ะ งั้นพวกเราไปกินมื้อค่ำกันไหมครับ เออคุณพ่อครับ ผมมีงานมาให้คุณพ่อทำด้วยนะครับ ว่าไงจ๊ะลูกรัก ช่วยทำความสะอาดทีสิครับ เดี๋ยวผมกับวาเนสซ่าจะไปเล่นเกมกันน่ะ อะไรนะ ผมบอกให้ทำความสะอาดอพาร์ตเมนต์นี้ไงครับ นี่ครับ เอาไปเลย ผมว่าพ่อน่าจะต้องใช้นะ คุณฮันเตอร์คะ ฉันว่าตอนนี้ฉันน่าจะต้องได้รับเงินแล้วนะคะ challenge นี้ทำให้ฉันปวดหัวมากเลย แถมมันยังจะทำให้ฉันล้มละลายอีกด้วย ใช่แล้วล่ะ ดูเหมือนว่าคริสจะตัดสินใจใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้อย่างเต็มที่ แต่เขาน่าจะรู้ไว้หน่อยนะ ว่า challenge เนี้ยยังไงก็ต้องมีวันจบอยู่แล้ว แล้วจะต้องมีผลตามมาแน่นอน คุณฮันเตอร์คะ คุณบังจอของพวกเราหมดเลยอะ อืม ลูกรัก ฝากไว้ก่อนเถอะ ไม่นะ ฉันแพ้แล้ว หนูกลับมาแล้วค่ะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ลูกรักกลับมาแล้วเหรอจ๊ะ ฉันทนต่อไปไม่ไหวแล้วล่ะ หนูไปเที่ยวแค่สองอาทิตย์เองอะนี่น้องชายของฉันกดขี่คุณพ่อคุณแม่ขนาดนี้เลยเหรอ นี่มันหมายความว่ายังไงกันนะ ฉันกำลังเล่น challenge ตกลงเสมอกับคุณพ่อคุณแม่อยู่น่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็เลยต้องทำตามคำสั่งฉัน แล้วคุณพ่อคุณแม่ไม่ปฏิเสธเลยเลยเหรอ นี่มันน่าสนใจมากเลยอะ เล่นด้วยดี นี่ลูกสาวของเราก็เอากับเขาด้วยเหรอเนี่ย เมื่อไหร่มันจะจบสักทีนะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ฉันจะต้องบอกพวกคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าตัวเลขของเดือนที่แล้วมันเปลี่ยนไปมากเลยค่ะ แล้วพวกเราก็ต้องจัดสรรงบประมาณในการซื้อวัตถุดิบเพิ่มขึ้นด้วย คุณแม่คะ หนูขอทำผมให้คุณแม่ได้ไหม จ้า ได้เลยลูก เต็มที่ไปเลยนะลูกรัก เยี่ยมไปเลยค่ะ มันต้องดูดีมีสไตล์มากแน่นอน งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ใช่แล้วล่ะ เอเลนเกิดมาเป็นสไตลิสต์ตัวจริงเลย อืม ดูเหมือนจะขาดอะไรไปอย่างนะ รู้แล้ว คุณแม่ต้องแต่งหน้าเพิ่มสักหน่อยแล้วล่ะ แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลย คุณแม่คะ คุณแม่สวยที่สุดเลยอะ โชคดีนะเนี่ยที่จูเลียไม่ได้เห็นหน้าตัวเอง ไม่งั้นเธอต้องตกใจเทรนด์ใหม่แบบนี้แน่ คุณแม่คะ หนูขอวาดรูปหน่อยได้ไหม แน่นอน ได้สิจ้ะลูก ไม่ พวกเราต้องการเพิ่มอีกนะคะ ดูเหมือนเอเลนจะเป็นเด็กที่มีความคิดสร้างสรรค์มาก แบบนี้เธอต้องเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ของครอบครัวฮันเตอร์แน่นอน คุณอยากจะดูตารางนั้นเหรอคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เออไม่เป็นไรหรอกค่ะ นี่ไงคะกราฟ oops ขอโทษทีนะคะ เอเลนลูกสาวฉันเองอะค่ะ เดี๋ยวฉันกลับมานะคะ ไม่นะจูเลีย นี่เป็นไอเดียที่แย่สุดๆเลย คุณแม่ครับ คุณพ่อครับ ผมอยากไปงาน Comic Con นะครับ นะครับ ได้โปรดนะครับ พ่อบอกแล้วไงลูกเอ้ยงั้นก็ได้สโย พวกเราจะได้ไปงาน Comic Con แล้ว งั้นเดี๋ยวพ่อไปซื้อตั๋วให้นะ เถิบหน่อยสิจ๊ะ นี่พ่อไปซื้อตั๋วมาให้แล้ว เจ๋งไปเลย แต่ว่ามันอีกตั้งหกเดือนเลยเหรอ ผมอยากไปตอนนี้เลยอะวันนี้มันวันเกิดผมนะ ผมชอบสไปเดอร์บอยมากเลย เนี่ยมันสนุกมากเลยล่ะ มีคนโทรมาด้วยเหรอเนี่ย หัวหน้างั้นเหรอ แบบนี้ไม่ได้เลยล่ะ ลูกรัก เดี๋ยวพ่อกลับมานะ ว้าว ฉันต้องใจเย็นก่อนแล้ว สวัสดีตอนเที่ยงครับคุณซิมมอน ผมตอบคำถามของคุณไปหมดแล้วนะครับ นายอยู่ไหนกันเนี่ย อีกห้านาทีพวกเราจะเริ่มประชุมกันแล้วนะ ประชุมงั้นเหรอ ไม่เห็นจะรู้มาก่อนเลยอะแต่เดี๋ยวผมรีบไปเลยนะครับ คุณพ่อครับ มาแล้วเลยลูก คุณพ่อ คุณพ่อครับ มาแล้วจ้า โอ้ไม่นะ การประชุมของฉัน ขอโทษทีนะ นี่มันสำคัญมากเลยอะเดี๋ยวพ่อกลับมานะ แล้วงาน Comic Con ของเราล่ะคะ ฟิล ฮันเตอร์ นายทำให้ฉันเป็นห่วงมากเลย นี่ฉันคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ย ไม่ ฉันว่าฉันไม่ได้คิดไปเองหรอกนะ วันนี้พวกเราเลิกคุยกันได้แล้วล่ะ คุณพ่อครับ เร็วๆหน่อยสิครับ พ่อประชุมเสร็จแล้ว พ่อมาแล้ว เยี่ยมไปเลยเลยค่ะ แล้วชุดของคุณไปไหนแล้วล่ะคะ โอ้ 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 แย่แล้วล่ะ ฉันว่ามีคนมาหาคุณนะคะที่รัก ต้องเป็นหัวหน้าผมแน่เลยอะผมจะโดนไล่ออกไหมเนี่ย ไม่มีทาง ฉันชอบงาน Comic Con มากเลยอะฉันขอถ่ายรูปด้วยนะ ยินดีเสมอครับ คุณแม่คะ หนูอยากเป็นเจ้าหญิงมากเลย ขอยืมชุดหน่อยได้ไหมคะ นะคะ แม่ว่าคงจะไม่เหมาะกับหนูนะจ๊ะ นะคะ เย่มันสวยมากเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะคุณแม่ นี่มันชุดโปรดของฉันเลยนะ พิซซ่าแสนชุ่มฉ่ำ ฉันอยากกินแบบนี้มาตั้งนานแล้วล่ะ พิซซ่างั้นเหรอ ระวังหน่อยนะจ๊ะเอเลนงำงำงำ oops ขอโทษทีนะคะ โอ้ไม่นะ แบบนี้ต้องล้างไม่ออกแน่เลย หนังสือเล่มนั้นไปไหนแล้วนะ อยู่นี่เอง เออ โชคดีนะสาวๆ เนี่ยมันเป็นคืนที่สนุกมากเลยล่ะ หนูมีความสุขจัง หนูอยากอ่านแมกกาซีนมากเลยอะไหนมาดูหน่อยสิ ตอนนี้เทรนด์เป็นยังไงบ้างนะ ไม่เห็นน่าสนใจตรงไหนเลย ว้าว นี่มันม้าแคระงั้นเหรอ คุณพ่อคะ หนูอยากได้ความช่วยเหลือด่วนเลย เร็วเข้า เจ้าม้าตัวน้อย ดูเหมือนว่าตอนนี้คุณฮันเตอร์เขาจะรู้แล้วล่ะ ว่าเขาไม่น่าไปรับทำ challenge กับลูกชายของเขาเลย โอ้เอ้ย เร็วเข้า จบสักที ใช่แล้วล่ะ สุดท้ายเรื่องนี้ก็จบสักที ฉันรู้สึกเป็นอิสระมากเลยอะเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ฉันมีความสุขที่สุดในชีวิตเลยเออคุณพ่อคุณแม่ครับ ขอบคุณสำหรับวันนี้นะครับ มันเจ๋งมากเลยอะพวกเรามีของขวัญมาให้หนูด้วยนะจ๊ะ เฮ้ย ขอผมดูหน่อยสิครับ เปิดได้เลยจ้ะลูกรัก ในนี้มีอะไรกันนะ คุณพ่อคุณแม่มักจะถูกเสมองั้นเหรอ ฮ่าฮ่าตอนนี้ก็ตาพวกเราแล้วล่ะลูก หนูไปทำความสะอาดอพาร์ตเมนต์นี้ได้เลยนะคริส นี่มันไม่แฟร์เลยอะ คุณอยากทำ challenge แบบนี้กับคุณพ่อคุณแม่เหมือนกับคริสบ้างไหม บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง คุณชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้เจอกัน